ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะผมวันนี้ก็อยู่กับผม ZAGTEEN เนาะวันนี้จะมาสอนวิธีการปรับหน้าจอโปรแกรม Photoshop และ Illustrator สำหรับบางคนนะกำลังใช้โปรแกรมเพลินๆนะกดพิมพ์ไปพิมพ์งาน กำลังวาดรูปอะไรเพลินๆทันใดนั้นนิ้วดันไปกดโดนปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดหน้าจอนะ อ้าวชิบหายแล้วเครื่องมือหายทำไงทีนี้ อันดับแรกเลยนะผมก็ที่เป็นพิมพ์กดตัว F 1ทีนะฮะอันนี้นะฮะน่าจะมี3โหมดเนาะโหมดเต็มจอแบบยังมีปุ่มเครื่องมืออยู่แล้วก็จะเป็นโหมดแบบเต็มจอมีแต่หน้า layer นะฮะผมกด1ครั้งคือเปลี่ยนโหมด1ครั้งเนาะประมาณนี้ เนาะ ปัญหานี้ก็จะหมดไปนะฮะผม จบแล้วคลิปสั้นๆนะ <laughs> โอเค ที่ผมทำคลิปนี้มานี่ก็เพราะว่าเพื่อนๆสมาชิกในเพจ Facebook ZAGTEEN นะก็ทักเข้ามาถามว่าพี่หน้าจอผมมันเป็นอะไรเนี่ย ทำไมมันเต็มจออย่างนี้เนาะผมก็เลยมาทำคลิปสักหน่อยดีกว่าเนาะจะได้แบบสำหรับใครที่มีปัญหาจะได้เข้ามาดูได้เนาะ ก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยหรือแก้ไขไม่ได้ก็ทักมาทางแฟนเพจ ZAGTEEN ได้นะครับผม หรือถ้าใครเจอปัญหาแปลกๆใหม่ๆก็ เข้ามาสอบถามกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะผม สวัสดีครับ